เขามีรถมาอวดเป็นตำรวจร้อยที่มีดาวจบนายร้อยมาดมาดมาดไม่เบาส่วนตัวเราราชภัฏพอกระเทิน เตรียมลองได้ปะ
เลี้ยวขวาข้างหน้าด้วยค่ะ
คนขับรถฟ้อนใส่นะครับผม
มองรถจะเลี้ยว
ไม่ได้เดียดกันนะครับจะมาอะไรครับ
อย่าถอดมือไปเดี๋ยวรถเฉียว
เป็นเรื่องง่ายดิ
อยาก คนไม่อยากดอกก็อยากหาผู้จีนไหมกูเลยเป็นห่วงสักหน่อย
นะครับ สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนบ่นอลา
เออ
อันฮอด
โอ้ตก
เวลาสมาสิเอ้ยสิเที่ยง
ถ้าบ่เอาตีนเขือไว้นี่กระเป๋าเฮียได้นี่
ตัวว่าไปเรียน
ระวัง
ที่แท้ไปนั่งอยู่เถียง
ใจ เป้าเป็นไป
นัดผู้บ่าวไปนั่งเคียง
ละ 1,500เลย
หัวคุกกัน
1,300 เลยเหรอ
อยู่ข้างทง
นึกว่าอันละ400กว่าบาท ของพี่แกเท่าไหร่
ระวังใจอย่าเฝ้าเป็นไปไล่ตัง
โอนมาเด้อเงิน
อ้ายหรือโตนพ่อแม่นางทั้งบ้านปัญหา งานส่ง ลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวคิ้วมอคิ้วโกงอย่าเพิ่งน้ำเหล่นอย่างเดียวนะครับรถเราไม่มีเพลงนะครับเราก็ต้องร้อง
ทั้งหมดมัน8,400
ไม่ต้องพูดตอนออกได้สด
หนี
<laughs> งอนนะครับผม เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร เป็นอะไร เครียดทั้งอีก <laughs> งอนนะครับเล่นเล่นเลยเล่น
หนีได้โอ้ย
เล่นเล่นเล่นละ
พูดแค่นี้ไม่ได้มันจะตายเหรอ
<laughs> งอนครับผม ผมด่าน้องเข้าไปนะครับว่าพูดมากนะครับ มันเป็นคนที่ชอบพูด
หนีเลยนะ
เป็นคนที่
ที่มาหานางไก่โดนรถตาย
<laughs> เป็นคนที่ พูดมากครับผมก็เลยบอกน้องเข้าไปว่าหยุดพูด งอนอีกครับผม เป็นอะไรอ่ะ
นี่
โอ้
คนหวย
คนหวยอะไร
ออกไป
ไปอะไร
ไม่น่ามาด้วยเลย
โอ้โตนเลยโตนรถตายเลย
โตนสิ
โตนสิ
เจ้าก็โตนที่ล่ะ
โตนเลย <laughs> ลงรถไปเลยกระโดดไปเลยให้รถเหยียบเลย
ซ้ำก็ตายเนาะ
กระโดดลงไปให้รถเหยียบเลย
อย่าโป๊ปาก
ไป โดดลงไปเลย ไม่ ให้ร้องให้สิ ให้แม่
รำคาญ
โอ้รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทักเจ้าอีกผู้อยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่อะฮะลาลา เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
อย่ามาตีหนู
หนู ไม่หนู หนูอะไรวะ งอนอีกแล้วครับ มันอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับผมเท่าที่บ้าน
แค่บอกแค่นี้มันจะตายเหรอ
ตายไอ้ตายเขาก็กินบ่ได้
ที่จะฟ้องน่ะบอกยังถือเบิด ผู้อื่นบอกน่ะเป็นรถ
เลิศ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  เออไลฟ์สดนะเนี่ย เลิศเลิศเลิศเออ เออเออเออเจ็บเออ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 เจ็บ เออเออเออเจ็บเออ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  ออกมา
ไม่
ออกมา
ไม่ ขอโทษเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับ เสียความรู้สึก เสีย มันคือมืดได้หรอบ้าเนี่ย พาไปชาบูบวนได้ไหมครับกินชาบูไหมล่ะ
กิน ไปตอนนี้พาพี่สาวซอยพี่สายแดนไปเลย
กินชาบูเหรอ
ใช่กระต่ายพาไปจริงๆแล้วให้พาไปคอยดูนะทุกคนเป็นพยานนะคะไล่จะถึงร้านชาบูเลยเนี่ยเมาตุ๊กๆไปอีกเลย ไม่ขี่รถไป พูดจริงๆเราก็ต้องมาตัวเราก็ไม่ต้องบอกว่าปิดไลฟ์สดออฟแอมจะถ่ายลง story นะคะทุกคน ถ้าน้องไม่ได้อัพชาบูลง story แสดงว่าพี่แก๊ปอะโกหก เรียกข้างหน้าได้ค่ะ นี่แหละค่ะ
ชาบูซ้ำมาเนี่ยใครเป็นคนพูดชาบู
ใช่ค่ะใช่ใช่นี่แหละค่ะนี่
นี่นะครับไซส์เล็กครับไซส์เล็กครับ เออ ครับ
รถดับ
อ๋อ ครับขอบคุณนะครับมันมืดแล้วนะครับผม
นี่
ขวาครับผม ขวาครับผม <laughs> เอาจอดนี้ก็ได้ครับ
นี่ค่ะบ้านหลัง